ธรรมจากป่า คำสอนจากหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในป่า แต่ถ้าใจเรายังวุ่น ก็หาธรรมไม่เจอ แต่หากว่าใจของเราสงบ อยู่ที่ไหนก็เป็นวัดเป็นที่ปฏิบัติธรรมได้ เรื่องราวของหลวงปู่มั่น ที่ลูกศิษย์ได้บันทึกเอาไว้ เป็นเรื่องของใจที่มุ่งแสวงหาความจริง เรื่องของความเพียรที่ไม่ยอมแพ้ต่อกิเลส หลายคนในสมัยนี้อาจจะสงสัยว่า ทำไมพระป่าต้องลำบากขนาดนั้น คำตอบก็มีอยู่ในใจของท่านทั้งหลายเหล่านั้นแล้ว เพราะธรรมะไม่ได้มาด้วยความสะดวก แต่มาด้วยความเสียสละ เรามารับฟังอาจาริยธรรมท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ ที่ท่านได้แสดงให้แก่ศิษยานุศิษย์ ณ วัดป่าหนองผือ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครกันครับ ซึ่งได้บันทึกไว้โดย พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย ท่านพระอาจารย์มั่นมาพักอยู่แถบบ้านห้วยแคน บ้านนาสีนวล บ้านโคก บ้านนามน เขตอำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร สามพรรษาติดติดกัน ในพรรษา พระเณรมีไม่มาก เพราะเสนาสนะมีจำกัด พอดีกับพระเณรที่อาศัยอยู่กับท่านโดยเฉพาะเท่านั้น ส่วนพระเณรจากทิศต่างๆ ที่ไปรับการอบรมกับท่านตอนนอกพรรษานั้น มีมาไม่ขาด เข้าเข้าออกออกสับเปลี่ยนกันเสมอมา ท่านอุตส่าห์เมตตาสั่งสอน ด้วยความเอ็นดูสงสารอย่างสม่ำเสมอ พอตกหน้าแล้งของพรรษาที่สาม ก็มีญาติโยมจากบ้านหนองผือนาใน ไปอาราธนาท่านให้มาโปรดที่หมู่บ้านนั้น ท่านรับคำนิมนต์เขาแล้ว ไม่นาน ญาติโยมก็พร้อมกันไปรับท่าน มาพักและจำพรรษาที่บ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ท่านออกเดินทางจากบ้านโคกมาบ้านหนองผือด้วยเท้าเปล่า และพักแรมตามรายทางราว สามถึงสี่ คืน จึงถึงหมู่บ้านหนองผือ เพราะทางเต็มไปด้วยป่าดงพงลึก ต้องดันด้นซอกซอนมาตลอดสาย จนถึงหมู่บ้านหนองผือ เพียงไม่กี่วันที่มาถึงบ้านหนองผือ ท่านก็เริ่มป่วยเป็นไข้มาลาเรีย แบบจับสั่น ชนิดเปลี่ยนหนาวเป็นร้อน และเปลี่ยนร้อนเป็นหนาว ซึ่งเป็นการทรมานอย่างยิ่งอยู่แรมเดือน ไข้ประเภทนี้ ใครโดนเข้า รู้สึกจะเข็ดหลาบไปตามๆกัน เพราะเป็นไข้ชนิดที่ไม่รู้จักหายลงได้ เป็นเข้ากับรายใดแล้ว ตั้งแรมปีก็ไม่หาย คงแอบมาเยี่ยมเยี่ยมมองมองอยู่ทำนองนั้น คือหายไปตั้งสิบห้าวันหรือเดือนหนึ่ง นึกว่าหายสนิทแล้ว ก็กลับมาเป็นเข้าอีก หรือต้องเป็นเดือนๆแล้วก็กลับมาเป็นอีก ทั้งนี้เนื่องจากสมัยนั้นไม่มียาแก้กันให้หายเด็ดขาดได้เหมือนกับสมัยนี้ เมื่อเป็นเข้าแล้วต้องปล่อยให้หายไปเอง มิฉะนั้นก็กลายเป็นโรคเรื้อรังไปเป็นปีๆ ถ้าเป็นเด็กโดยมากก็ลงพุงจนกลายเป็นเด็กพุงโตหรือพุงโร หน้าไม่มีสีสันวรรณะเลย ไข้ประเภทนี้ชอบเป็นกับคนที่เคยอยู่บ้านทุ่ง แล้วย้ายภูมิลำเนาเข้าไปอยู่ในป่าตามไร่นา และชอบเป็นกับพระธุดงคกรรมฐาน ที่ชอบเที่ยวซอกแซกไปตามป่าตามเขาโดยมาก ท่านพักอยู่ที่หนองผือ ปรากฏมีพระเณรมากขึ้นโดยลำดับ เฉพาะภายในวัดในพรรษาหนึ่งหนึ่งก็มีถึง ยี่สิบถึงสามสิบ กว่าองค์อยู่แล้ว นอกจากนั้นยังมีพระเณรพักและจำพรรษา อยู่ตามหมู่บ้านเล็กๆแถบใกล้เคียงอีกหลายแห่ง แห่งละสององค์บ้าง สามองค์บ้าง สี่ถึงห้าองค์บ้าง แห่งละเก้าถึงสิบองค์บ้าง วันประชุมทำอุโบสถ ปรากฏมีพระมารวมทำอุโบสถ ถึง สามสิบถึงสี่สิบ องค์ก็มี รวมทั้งในวัดและบริเวณใกล้เคียงแล้ว มีพระเณรไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ องค์ นอกพรรษายังมีมากกว่านั้นในบางครั้ง และมีมากตลอดมา นับแต่ท่านไปจำพรรษาที่นั่น เวลากลางวัน พระเณรต่างปลีกตัวเข้าไปอยู่ในป่าลึก นอกบริเวณวัด เพื่อประกอบความเพียร เพราะป่าดงที่ตั้งสำนักรู้สึกกว้างขวางมาก เป็นสิบสิบกิโลเมตร ยิ่งด้านยาวด้วยแล้ว แทบจะหาที่สุดป่าไม่เจอ เพราะยาวไปตามภูเขาที่มีติดต่อกันไปอย่างสลับซับซ้อน จนไม่อาจที่จะพรรณนาได้ อำเภอพรรณานิคมทางด้านทิศใต้ โดยมากมีแต่ป่ากับเขาทั้งนั้น จนไปจดจังหวัดกาฬสินธุ์ เวลาท่านพระอาจารย์มั่นไปพักอยู่วัดหนองผือ จึงเป็นจุดศูนย์กลางแห่งพระธุดงคกรรมฐานดีมาก ที่ท่านต้องมารวมฟังปาฏิโมกข์และฟังโอวาทตามโอกาสตลอดเวลา เกิดข้อข้องใจทางด้านภาวนาขึ้นมา ก็มาศึกษาได้สะดวก พอออกพรรษาหน้าแล้ง ท่านผู้ประสงค์จะขึ้นไปพักอยู่บนเขาก็ได้ ในถ้ำหรือเงื้อมผาก็ได้ จะพักอยู่ตามป่าดงธรรมดาก็สะดวก เพราะหมู่บ้านมีประปรายอยู่เป็นแห่ง แห่งละสิบหลังคาเรือนบ้าง ยี่สิบถึงสามสิบหลังคาเรือนบ้าง แม้บนไหล่เขาก็ยังมีหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆ ที่อาศัยทำไร่ทำสวนอยู่แทบทั่วไป แห่งละ ห้าถึงหก หลังคา ซึ่งปลูกเป็นกระต๊อบเล็กๆ พอได้อาศัยเขาโคจรบิณฑบาต บ้านหนองผือตั้งอยู่ในหุบเขา ซึ่งทั้งสี่ด้านหรือสี่ทิศ มีป่าและภูเขาล้อมรอบ แต่เป็นหุบเขาที่กว้างขวางพอสมควร ประชาชนทำนากันได้สะดวกเป็นแห่งๆไป ป่ามีมาก ภูเขาก็มีมาก เลือกหาที่วิเวกเพื่ออัธยาศัยได้อย่างสะดวกเป็นที่ที่ไป ฉะนั้น พระธุดงค์จึงมีมากในแถบนั้น และมีมากทั้งหน้าแล้งหน้าฝน สมัยที่ท่านอาจารย์มั่นพักอยู่ พระธุดงค์ทยอยกันเข้าออกวัดหนองผือ ไม่ค่อยขาดแต่ละวัน ทั้งมาจากป่า ทั้งลงมาจากภูเขาที่บำเพ็ญมาฟังการอบรม ทั้งออกไปป่าและขึ้นภูเขา เพื่อสมณธรรม ทั้งมาจากอำเภอ จังหวัด และภาคต่างๆ มารับการอบรมกับท่านไม่ได้ขาด ยิ่งหน้าแล้ง พระยิ่งหลั่งไหลมาจากที่ต่างๆ ตลอดประชาชนจากอำเภอและจังหวัดต่างๆ ทั้งใกล้และไกล พากันมากราบเยี่ยมและฟังโอวาทท่านไม่ได้ขาด แต่ล้วนเดินด้วยเท้าเปล่ากันทั้งนั้น นอกจากผู้หญิงที่ไม่เคยคิดเดินทางไกล และคนแก่เท่านั้น ที่ว่าจ้างล้อเกวียนเขาไปส่งถึงวัดหนองผือ ทางจากอำเภอพรรณานิคม เข้าไปถึงหมู่บ้านหนองผือ ถ้าไปทางตรงต้องเดินตัดขึ้นเขา ต้องเดินตัดขึ้นหลังเขาไปราวห้าร้อยเส้น ถ้าไปทางอ้อม โดยไม่ต้องขึ้นเขาก็ราวหกร้อยเส้น ผู้ไม่เคยเดินทางไปไม่ตลอด เพราะทางตรงไม่มีหมู่บ้าน ในระหว่างพอได้อาศัยหรือพักแรม พระที่ไปหาท่านต้องเดินด้วยเท้ากันทั้งนั้น เพราะไม่มีทางที่รถยนต์พอเข้าไปได้ พระธุดงค์ปกติท่านชอบเดินด้วยเท้ากัน ไม่ชอบขึ้นรถขึ้นรา เพราะไม่สะดวกเกี่ยวกับคนมาก เวลาท่านเดินธุดงค์ท่านถือเป็นความเพียร ไปพร้อมในเวลานั้น ไม่ว่าจะไปป่าใด หรือภูเขาลูกใด เพียงตั้งความมุ่งหมายไว้แล้ว ท่านก็เดินจงกรมไปกับการเดินทางนั่นแหละ โดยไม่คิดว่าจะถึงหมู่บ้าน วันหรือค่ำเพียงใด ท่านถือเสียว่าค่ำที่ไหนก็พักนอนที่นั่น ตื่นเช้าค่อยเดินทางต่อไปถึงหมู่บ้าน แล้วเข้าโคจรบิณฑบาต มาฉันตามมีตามเกิด ไม่กระวนกระวายในอาหารว่าดีหรือเลวประการใด เพียงยังอัตภาพให้เป็นไปในวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้น ท่านถือเป็นความสบายสำหรับธาตุขันธ์แล้ว จากนั้น ก็เดินทางต่อไปอย่างเย็นใจ จนถึงที่หมาย ท่านเดินเที่ยวหาทำเลที่เหมาะกับอัธยาศัย จนกว่าจะพบที่มุ่งหมายไว้ แต่น้ำเป็นสิ่งสำคัญในการพักบำเพ็ญ เมื่อได้ทำเลที่เหมาะสมแล้ว จากนั้นก็เร่งความภาคเพียร เดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนา ทั้งกลางวันกลางคืน มีสติประคองใจ มีปัญญาเป็นเครื่องลำพึงในธรรมทั้งหลาย ที่มาสัมผัสกับอายตนะ พยายามเกลี้ยกล่อมใจด้วยธรรม ที่ถูกกับจริต ให้มีความสงบเย็นเป็นสมาธิ เมื่อมีข้อข้องใจเกิดขึ้น ที่ไม่แน่ใจว่าถูกหรือผิด ก็รีบมาเรียนถามท่านพระอาจารย์มั่น พอได้รับคำชี้แจงเป็นที่แน่ใจแล้ว ก็กลับไปบำเพ็ญ เพื่อความก้าวหน้าของจิตต่อไป พระธุดงคกรรมฐานจำนวนมาก ที่อาศัยอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่น เพื่อการศึกษาอบรม เมื่อที่พักในสำนักท่านมีไม่เพียงพอ ท่านก็แยกย้ายกันไป อยู่ในสถานที่ต่างๆโดยปลีกออกไป อยู่ที่ละองค์บ้างสององค์บ้าง ต่างองค์ต่างไปเที่ยวหาที่วิเวกสงัดของตน และต่างองค์ต่างอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆที่มีอยู่ในป่าและในภูเขา ซึ่งไม่ห่างจากสำนักท่านนัก พอไปมาหาสู่กันได้สะดวก ราว หกถึงเจ็ด กิโลเมตรบ้าง แปดถึงเก้า กิโลเมตรบ้าง สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโลเมตรบ้าง สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรบ้าง หรือราว ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรบ้าง ตามแต่ทำเลเหมาะกับอัธยาศัย นิสัยพระธุดงคกรรมฐาน มีความเชื่อถือและเคารพรักอาจารย์มาก ขนาดสละชีวิตแทนได้โดยไม่อาลัยเสียดายเลย แม้จะแยกย้ายกันไปอยู่ในที่ต่างๆก็ตาม แต่ท่านมีความผูกพันในอาจารย์มากผิดธรรมดา การอยู่กับบำเพ็ญหรือการไปมา แม้จะลำบาก ท่านพอใจที่จะพยายาม ขอแต่มีครูอาจารย์ขอให้ความอบอุ่นก็พอ ความเป็นอยู่หลับนอน การขบฉันท่านทนได้ อดบ้างอิ่มบ้างท่านทนได้ เพราะใจท่านมุ่งต่อธรรม เป็นสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด บางคืน ท่านนอนตากฝนทั้งคืน ทนหนาวจนตัวสั่นเหมือนลูกนก ท่านก็ยอมทน เพราะความเห็นแก่ธรรม ที่อยู่หลับนอนในบางครั้งเหมือนของสัตว์ เพราะความจำเป็นบังคับ ที่จำต้องอดทน การบำเพ็ญท่านมีอุบายวิธีต่างๆกันไปตามจริตนิสัยชอบ คืออดนอนบ้าง ผ่อนอาหารบ้าง อดอาหารบ้าง กี่คืนหรือกี่วัน ตามแต่ความเหมาะสม กับจริตและธาตุขันธ์จะพอทนได้ เดินจงกรมแต่หัวค่ำตลอดสว่างบ้าง นั่งสมาธิหลายๆชั่วโมงบ้าง นั่งสมาธิแต่หัวค่ำจนสว่างบ้าง ไปนั่งสมาธิอยู่ทางเสือเข้าถ้ำของมันบ้าง ไปนั่งสมาธิอยู่ที่ด่านอันเป็นทางมาของเสือบ้าง ไปนั่งสมาธิอยู่ในป่าช้าที่กำลังเผาผีอยู่ในวันนั้นบ้าง ไปนั่งอยู่ริมเหวลึกๆบ้าง วิธีเหล่านี้ท่านมีความมุ่งหมายลงในจุดเดียวกัน คือเพื่อทรมานจิตให้หายพยศ จะเห็นนะครับว่าการปฏิบัติธรรมนั้น ไม่ใช่เรื่องต้องไปที่ไหนให้ไกลเลย แต่อยู่ที่ใจของเรานี่เอง ธรรมะไม่เลือกคนไม่เลือกที่ ขอเพียงรู้จักหยุด รู้จักฟัง รู้จักวาง แม้ใจของเรานี่แหละก็เป็นวัดได้ หนทางธรรมไม่ได้เริ่มที่ปลายทาง แต่เริ่มที่ความตั้งใจของเราในขณะนี้เอง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ